มันมันจะดีดค่อนข้างแรงพี่เพราะสายมันใหญ่
สายมันแข็งด้วย
อ่า
เอาไปข้างหลังเออไปซ้ายเลย
แต่มันจะไม่ได้
อืมใช่
บนโลนไม่ได้หรอกพี่ ฝืนตายเลยอ่ะ
ดีดค่อนข้างแรง
ดีดแรงดีดแรง
อืม
แล้วมันหนัก
ถ้าไปตัดบนโลนอ่ะ มัน
ใช้รีโมทด้วย
ตัวเล็กก็ไม่มีปัญหาหรอกแต่มันจะช้า
แต่อันนี้มันช้าถ้าถ้าใช้ไซส์นี้
มันช้า ใช่ตัวเล็กก็มันช้า ทีแรกที่ผมมอง
อ๋อ เดี๋ยวมันมีเครื่องรุ่นใหม่สำหรับตัดสายไฟแบบนี้มาเฉพาะเลย
อ๋อมีแต่ยังเห็นไม่ได้
แล้วก็
ที่ผมก็เห็นนะเป็นตัวเล็กๆที่มันสามารถปีนขึ้นข้างบนได้อะแล้วก็ตัดเนี่ย
ใช่ใช่มี ออก
เพราะตอนนั้น
อ่ามีของวันศุกร์นี้
มันจะมีตัวตัดสายไฟตัวตัดเจ็ดเส้นมา
แต่ถ้าไซส์ใหญ่อะต้องเครื่องนี้ครับพี่ แต่ถ้าไซส์ไซส์ที่พี่กำลังตัดเนี่ยมีรุ่นใหม่ออกวันศุกร์นี้ อืมตัดทีละสองเส้นเลยนะพี่ นี่สายไซส์อะไรพี่
อันนี้สี่คูณห้าสิบเบอร์สี่คูณห้าสิบ
สี่คูณห้าสิบ
ใช่ค่ะ
ครับผมตัดเป็นกองเลยอ่าตัดแบบเนี้ย ชาร์จแบตครั้งหนึ่งได้กี่ cut พี่
ชาชาร์จแบตครั้งหนึ่งได้กี่
ตัดได้ประมาณกี่ cut ตัดทีละสอง
ผมไม่ได้จะว่าไม่ได้นับอะครับ
ไม่นับ หลักร้อยอยู่ไหม
ถ้าเส้นถ้าเส้นพวกนี้มันก็หลักร้อย
หลักร้อย โอเค
ใช่ครับ
ต้องต้องวัดเป็น
ปากกันไกลใหญ่ๆเลยแล้วก็ไปปั๊มแล้วก็ใช้จากนั้นตัด
อืม ค่ะ
แต่ถ้าเป็นพวกเบอร์สี่ร้อย.